สวัสดีค่ะ เนี่ยเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย เด้อ มาในลุคมาดนางเอก ทุนที่ 105 บาทนี่ค่าย PG เด้อ เกมนี้ชื่อว่าเกมจินนี่แล้วกัน มาลองเล่นกันเบิง ทุน bet จัก 5 บาทก็พอเนาะพี่น้องเอ้ย bet หน่อยอีหลีเด้นี่ <laughs> มาเบิ่งกันดีกว่าเฮาสิรอดหรือว่าเฮาสิร่วง เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมเด้อค่ะ ที่ว่ามันแตกง่าย เขาว่ามันแตกง่ายอีหลีบ่โอ้ยสิหมดแล้ว68อะ63 บาทแล้วอีอย่าว่าเถอะอย่าหมด48อุ๊ยมันสิบ่มาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้คือสิขี้กากปานนั้นล่ะเอ้ยมาแล้ว Y ได้ฟีเจอร์พิเศษนะคะ ตัวนี้นะฟีเจอร์ Y นะแทนสัญลักษณ์ใดๆก็ได้ อย่าว่าเด้ออีจะไปวะปั๊ดทุน bet แค่ 5 บาทเอง เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ คือเข้ามาสามหน้าขนาดนี้ โอ้โห ถ้าสี่หน้านะไม่อยากจะคิดเลยอะแค่ 5 บาทนะคะ คือเราเล่นเหลือแค่ 38 บาท คือใกล้จะหมดอยู่แล้วอะ super mega win เลย โคตรสุด โอ้โห 1,414 บาทค่ะทุกคน ทุนแค่ 105 บาท bet ตาละ 5 บาทป๊าดเห็นปาจะแห้งๆจากเทียเนี่ย คือสุดสุดจริง โห ใครที่อยากมีโมเมนต์แบบนี้นะ สามารถเล่นใช้ควบคู่กับโปรแกรมสแกนสล็อตก็ได้นะคะ เพราะว่าสิวางได้วะเกมค่ายอัน PG Slot แหมยามเฮาเล่นน่ะคันเฮาเล่นถูกช่วงเวลาของมัน มันสิแตกตั้งแต่เฮาเข้ามาเลยเดะอีหลีต้องลองเองกับตัว เออคันผู้ใดอยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตไว้ลองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาก็ได้ว่าขอสูตรสล็อตหน่อย เด้อบ่ขี้ตั๋วดอก พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดอยากได้คอมเมนต์เข้ามาเลย แล้วก็แคปภาพหน้าจอส่งมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีอันน้องๆแอดมินที่ว่าเพิ่นแจกสูตรให้เออ เพิ่นสิท่าตอบเดี๋ยวเขาเอาให้ดอก แล้วก็คันผู้ใดอยากสิให้ลองเล่นเกมใดให้เบิ่งก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้ มีเทคนิคอีหยังที่บ่ต้องใช้โปรแกรมก็สามารถบอกกันเข้ามาได้คือกัน เดี๋ยวสิลองเอาไปเล่นให้เบิ่งเด้อพี่น้องป๊าดว่า แต่ว่ายามมันแตกแต่เที่ยแล้ว เป็นหยังมันคือบ่มาอีก เออ เอาเข้าไปพอแล้วล่ะเนาะ แบบว่าทุน105 บาท bet ตาละ 5 บาท ได้เงินมาพันกว่านี่มัน โอ้โห โคตรสุด แต่ว่าคันผู้ใดมีทุนหนักทุนหนากว่านี้ก็สามารถปรับ bet ขึ้นไปได้อีกลางเทื่อมันสิแตกแสนเนาะพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ฝากกันไว้นำสำหรับโปรแกรมสแกนสล็อต เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเด้อ